สิ
เออ
มันก็ชนกันหมดสิ
ไปพร้อมกันแล้วจะเลี้ยวมาทำไมตรงนี้ไปทางนู้นสิลูก
อันนั้นก็แม่นหยังถ้าเบิ่งเด้อบัดมันสิไปหอมเสานะเบิ่งมันสิไปได้บ่ว่ามีเอาหอมเสาเสาก็เจ้าพัง
การการต้องให้จังหวะกันด้วย
เสาแท้ๆกูว่ามีมีความขว่ำแท้ว่ะ เอาเอาเอาไม่ยังไงเอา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 
พี่การหยุดการถ้าขี่สองคนหนูต้องมีความสามัคคีกันตอนนี้กำลังแตกสามัคคีอยู่มันก็เลยไปไม่ได้ ตกลงกันก่อนแล้วค่อยทำ
มันเป็นความสุขของเด็กหน่อยเนาะ
อุ้ยสูใส่เอสเนาะใส่เอสที่เขารู้เรื่องอยู่เลย
ช่องมันกว้างๆทำไมไม่ไปอะทำไมไปช่องแคบถอยมาแล้วเข้าช่องนี้ดิ
เอสเขาไม่ได้ตัวโต
อ๋อเหรอ
เขาไม่ได้ เอ็กซ์ แอล นะ
<laughs> ก็ใส่ เอ็กซ์ เอส เหรอ <laughs> ไม่ได้ เอ็กซ์ แอล แต่ เอ็กซ์ เอส ตำบักจ้อยมาเนี่ยตำบักจ้อยมาเนี่ย
กลางล้ำเอามาดิ
หนีกันแม่
ความไปสุด
เยอะแต่แท้แต่เบิ้งแต่เบิ้งคนเดียวต้องสับรถมือตกน้ำมัน
บ่เป็นหยัง
เดินสายป่าไปดอก
ไม่โทรศัพท์เครื่องนั้นบ่ได้เด้โทรศัพท์เครื่องนี้ได้อยู่พวกกันน้ำบ่ได้เด้เครื่องนั้นบ่ได้บ่ได้ เครื่องนี้เนี่ยกันน้ำได้ตกได้ เครื่องนั้นห้ามนะ
น้องมันมาฟังพี่แหม่พี่สิไปซ้ายน้องมันสิไปขวาแหม่เรือลำนั้นมันก็เลยไปบ่ได้ การต้องฟังคนคุมหน้าเรือสิให้คนคุมหน้าเรือเขาบังคับสิลูก การต้องคอยพยุง การอยู่ข้างหลังอ่ะ
ต้องตามมันไปเป็น
เนาะคิดว่าตามตามไปบ่เป็นว่ะ
มันตามว่าเป็น
เบิ่งจากลักษณะตามตามบ่เป็นแม่น
ลูกซื้อแบบได้เนี่ย
สี่จังไดมันลอยน้ำมาเป็นนี่น่ะนะ
<laughs> อืมสิไปหยังจักเทื่อสิเบิ่งแต่โทรศัพท์
ตำน้องเลยนะน่ะ
หน้าแดงเบิดแล้วว่าน้องคือเก่งเถอะบ่ได้เบิ่งเออน้องน่ะเก่งเนาะนั่น
สองมาตรฐาน
น้องตัวน้อยๆนั่น
มาหาแม่สิแม่อยู่ตรงนี้แม่
เอาไปหา